ชีวิตคือความมีอยู่ที่แสนมหัศจรรย์ เป็นความรู้สึก ที่ทำให้เรา เป็นอิสระ จากความคิด และตอนที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ กับสายลมกับ กับท้องฟ้า กับทุกสรรพสิ่ง ที่อยู่ รอบๆตัวเรา มันเหมือน โลกกำลังโอบกอดเรา และเรากำลังรู้สึก กับชีวิต ในแบบที่เราไร้ตัวตน มันคือการค้นพบ ชีวิตที่ล้ำลึกที่สุด และทำให้เราเป็นอิสระจาก โลกสมมุติ หรือโลกแห่งเนื้อหนัง ที่กำลัง ห่อหุ้มเรา ด้วยชีวิต ที่เป็นสสาร แต่ตอนที่เรารู้สึกถึง ถึงความเป็นจิตวิญญาณ พลังงานของชีวิตของเราก็ซาบซ่าน และมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง มันคือความรู้สึก ที่เราทุกคนสามารถค้นพบ พลังอำนาจอันลึกลับนี้ได้ ด้วยตัวเองอย่างง่ายดาย เพียงแค่ หยุดโลกภายนอก และเข้าถึง ความสงบ และชีวิตที่เต็มไปด้วย ลมหายใจแห่งสติสัมปชัญญะ เราจะหยุด สรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา และเข้าถึงการตื่นรู้ของ จักรวาลภายใน อย่างแท้จริง